มันเหลือปลา
อือ
แต่ยังไงเลยวะ เดี๋ยวอาจารย์ก็บอก
ฮ่าอย่าแคบยอก มันตอดอยู่เธออย่าให้มันกินเบ็ดก่อนสิ น้อยน้อย เอาไว้ให้มันตัวใหญ่ก่อน วะ จังจริง อย่ายกขึ้นมาก่อนแหละ อย่าไปตกตรงนั้นเลยน้องดิน เล่นมาเลยนะปลา ปลาหมากินเองมันเล่นนู่นหนังมันบังนู่น